สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงคำคมกวนๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมได้เลยค่ะ ยืมตังค์ไม่คืนระวังฟื้นที่ ICU นะ
คืออะไรไม่ใช่คนตาไม่มีสิทธิ์งอน
อยากหน้าพังหรือพ่อดอก มาชอบหลอกเราอยู่ได้
เมื่อคุณหลับตา คุณจะรู้ว่าคุณมองไม่เห็น
ก็แม่นแล้วหลับตาไผสิไปเลี้ยวเห็นมาสร้างเว้า
ขอเงินแหน่ ได้เงินแล้วเอาเงินไปเลี้ยงขนมผู้บ่าวก่อนเด้อ ไปดอก
เห็นกูโง่หน่อย หลอกกูซะบ่อยเลยนะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคำคมกวนๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมได้เลยค่ะ ยืมตังค์ไม่คืนระวังฟื้นที่ ICU นะ
คืออะไร ไม่ใช่คนตายไม่มีสิทธิ์งอน
แล้วก็เอาเดี๋ยวหนูบ่รู้ว่าหนูสิเฮ็ดท่าไหนแหมครู